ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อันนี้ดีกว่า หน้าหมื่นวอน เรามาดูกัน ว่าน่าจะไปกับบุ๋มไหม น่าจะไปกับบุ๋มไหม หน้าไม่ขยับเลยผู้ชม ดูจะพีดูจะพีแกมันไม่ขยับเลยอ่ะ ใช่ พี่พีทบ่นง่วงง่วงง่วงอยู่นั่นแหละ ที่นี่มันเท่าไหร่ห้าทุ่มเที่ยงคืน มันก็ขยับอยู่นะ คิดถึงจังมาแล้ว สวัสดีค่ะ ความหวังของบุ๋ม ใช่อยู่เกาหลีค่ะ ปิ๊บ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 ไม่ขยับเลย ดูดูดูตะพีดูตะพี พี่พีทเอาไปหน่อยดิ
เอาอะไรก็มัน
เขาจะมาจะได้เห็นตอนพี่พีททำหล่นไง
ผมไม่คิดว่าถืออีกแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรก็ไม่รู้หลุดเลย ขา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใจเย็นนะครับ อะไรเนี่ย เอา แย่กว่าเดิมอีก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่พีทเอาหูมาเอาหูมา
อันนี้ไว้ก่อน
ทุกคนเมื่อกี้ฉันเอาไปที่สายเว้ยแล้วมันก็เลยมาอ่ะฉันคล้องเข้าไปในสายดูซิเอ้ย โอ้ อีหยังวะ พี่กบหนูขอสองนะคะสองอะไรเอ่ยยังไม่ขยับสักนิด เฮ้ยอะไรวะ สอดเข้าไปในนี่ได้ไหมสอดเข้าไปในเชือกบนหัว นั่นแหละพี่พีดูหนูสอดเข้าไปในเชือกมัน
ได้ได้เฉยเลย อ้าวมันไม่คลายอ่ะ
อ้าว
ต้องหยอดอีกอันหนึ่งเดี๋ยวหยอดให้มัน
อีอี อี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  ก็เกี่ยวลงไปเลยสิคะ แกมันน่ารักสุดๆฉันจะคีบฉันจะคีบหน้าให้หมดตู้เลยมา เวอร์ปะ แก น่ารัก so cute สุดๆ เอาตู้ไหนต่อ เอาตู้ไหนต่อ เอาตู้ไหนต่อหมายปะอันนี้ไหม ไดโนเสาร์ไดโนใจ แกฉันเป็นคนมีความสามารถยัง ติดตามหนูด้วยนะคะ หนูอยากให้คนครบล้านอ่ะมันไม่ครบอ่ะปีเนี้ย แกมันน่ารักสุดๆเลย จะเอากลับยังไงฉันเอาถุงมาแล้วจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไดโซะค่ะ so cute ปะ เฮ้ยทำไมไม่รับเงินหนูอ่ะ รับแล้ว เริ่มกัน เวียนหัวนิดนึงนะ เอ้า กี้ใครมาเหรอนะตกใจหมดเลยวิฉันมีคู่อริอยู่ที่นี่ด้วยฉันจะบอกให้ เป็นคนดูแลที่นี่ คู่อริฉันด้วย เขาไม่ถูกชะตาฉันเขาเคยด่าฉันด้วยเขาคิดว่าฉันไม่หยอดหมื่นวอนจริง
여덟 발 중에 세 발만 맞추시면 앞에 있는 이쁜 키링 가져가실 수 있어요.
มันมาแถวฉันแล้ว
맞추시면 더더욱 이쁜 인형으로 가져갈 수 있습니다.
คู่อริฉัน นี่ไงข้างหลังเห็นแวบๆไหม อาลุงเมื่อกี้ คู่อริฉันเอง ชน แล้วเจอกันทุกรอบนึกออกปะอ้าวค้างอ่ะ ค้างอ่ะ เดี๋ยวต้องขอความช่วยเหลือมาด้วยนะ มันไม่สนใจกูด้วยซ้ำ มันไม่สนใจฉันด้วยซ้ำมันเป็นชุดดูสิมันไม่สนมันได้เฉยเลย
Small paper. 오케이, small paper 삼십 개.
เขาไม่สนใจฉันด้วยซ้ำแกเห็นยัง เราตอบเราถามไหมแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
게임
แกรู้เอาไหม แล้วแม่งต้องที่คนเดิมแถวเดิมที่เดิม เอาไหม คู่หลี แล้วต้องมาขอความช่วยเหลือมันด้วยซ้ำ แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันคือ ติ๊กต็อกเกอร์ท่านหนึ่ง <laughs> ตลกปะ เลิกเรียกก่อนมันหายค้างแล้ว แล้วมีโอป้ามายืนข้างหลังฉันว่าตอนเนี้ย งงปะ แก
자, 유리 쪽에 손 대시면 안 됩니다. 손 대지 마세 요.
เขามายืนห่างฉันทำไมอะ ลุ้นอะไรนะยกหางสีชมพู ยกหางสีชมพูมีคนมายืนข้างๆฉันนะแก เลิกเล่นได้ไหม ยกหางสีชมพู ตรงก้น คีบคอโอเคเลยทุกคนบอกให้คีบหลายที่มากสุดๆไปเถอะเขาไม่ยืนรอมองข้างหลังฉันฉันกลัว ไปหาพี่พีดีกว่าอ่ะ
쪽에 분들이 유리에 손 올리시거나 기계, 기계 쪽 두드리지 마세요.
ยืนทำไมล่ะกดดันทำไม
떨어진 거 만들어 안 드립니다.
เบื่อมากพวกมายืนกดดันข้างหลังอ่ะเป็นไรเอ่ย แล้วก็ไป
자, 농구는 두 골만 드시면 앞에 있는 이용 드리고 있습니다. 농구 한번 이용해 보시 고
มายืนกดดันฉันทำไมวะ ฉันงง
골만 드시면
คุณก็ไปเล่นของคุณสิจะมายืนดูโอ๊ยคู่หลีฉันอีกละ ฉันเบื่อมากนะ พี่พีคนนี้ไงคู่หลีหนูอ่ะ อีกนี่เนี่ย แล้วมันทำของส่งเสียงบุ้งปังบุ้งปัง
อ๋อ
ดูดิ มันหล่นใส่ดูนะคนนี้เป็นพยานนะคะ คู่หลีหนูเองคนเนี้ย ดูดิดูมันโยนของนี่ ไม่อยู่ด้วยหรอก
자, 농구는 연습 한번 드리고요.
แกแม่
세 번 중에 두 골만 드시면
แกแกล้งเดินปัดบันไดได้ปะล่ะ
오케이, second game.
ฉันเดินแกล้งแกล้งเดินปัดปัดบันไดเขาได้ปะล่ะ
One. 자, 두 골만
มันมาให้ฉันอีกแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย นี่นะทุกคนพันวอนนะหมื่นวอน
Two.
เดินตาม เขาชอบฉันหรือเปล่าวะ หรือว่าเขาจะชอบฉัน ฉันมีแฟนแล้วโอเคปะ เขาชอบฉันแน่ๆเลย จริงเธอคิดเหมือนฉันปะ
오케이, 컷.
คีบเข้าซอกแขน
Thank you.
ซอกไหนอะลูก ซอกแขนนี่เหรอ
한 번 일 회 눌러주시고.
อุ๊ยน่ารักสุดๆเลยลูก
자, 농구카드라는 두 골만 드시면
กระเป๋าอยู่ข้างหน้าครับ
있습니다. 자, 농구 한번 이용해 보시고 이용도 받아가세요.
กดจังหวะสองตู้ที่นี่มันไม่มีเห็นจังหวะไม่เห็นมีจังหวะสองเลย มันเป็นตู้แบบที่มาถมแล้วปล่อยแล้วแบบให้มันลงอ่ะ
자, 연습 한번 드리고 세 번 중에 두 골만 드시면 앞에 있는
วิมีลุ้นว่ะ เฮ้ยผู้สาว
이용해 보시고
ยังไงอะ
요.
ผู้สาว
드시면 앞쪽에
สาว
이용되고 있습니다.
ยังไง
Only this side target.
จะมีดวงกับนาคไหมวันนี้
오케이.
จบสระอบ ลองอันนี้อ่ะ โอเค วืด อยู่ใกล้พี่พีพี่พีช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ มันตัวใหญ่กว่าเยอะเลยค่ะ ตัวใกล้นี่แหละ เมื่อกี้เกือบลงแล้วนะลูกลูกไม่อยากกลับเมืองไทยเหรอ ไม่อยากเป็นเด็กไทยใช่ไหม จบแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ